สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ วันนี้คลิปป้าพรวันนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งซึ่งป้าพรเคยทำคลิปของ อะไรนะ Black Magic เนี่ยไปแล้วนะคะ แต่ว่าบิ๊กคลิปนั้นเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การแตกหน่อนะคะ การแตกไหลของ Black Magic แต่ว่าคลิปนี้จะเป็น ตัดไหลที่เขาแตกออกไปน่ะเพื่อที่จะแยกเขาไปใส่กระถางใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เราจะตัดตรงไหนไปบ้างเพราะว่าไหลเยอะมาก เนี่ยสองกระถางติดกันนี่ก็คือไหล
นี่ต้นแม่
นี่ต้นแม่นะคะ
ต้นแรกเลยนะ
ที่กรรไกรที่ไปเป็นต้นแม่โอ้บางต้นนี้นะคะ
เนี่ย
เป็นต้นแม่
แล้วก็มีไหลออกมานี่
ใช่ใช่
เนี่ยไหลนี่ชี้เนี่ยไหลมานี่ ไหลมาแล้วก็มาขึ้นต้นที่สองนี่ต้นนี้
นี่คือต้นที่สองดูกระถาง
ตัดเลยนะตัดเลยนะตัดเลย
<laughs> ตัดเลยตัดเลย
อันนี้ต้นที่สองนะตัดเลยอ่ะ
เราเอาพอไหลเขาแตกมาปุ๊บเราก็เอาดินใส่กระถางมาลองเลยนะคะ
นี่ มารอเลย
เราไม่ได้ตัดไหลก็เลยวันนี้ได้เลิกได้ยามงามดีก็ตัดไหลเอาเลยนะคะ
อันนี้
เราจะได้แยกออกจากกันเขาไปอยู่ที่ไกลๆกันได้นี่มันไปไม่ได้
ช่ วงที่หนึ่งมานี่ แล้วก็ไอ้ต้นนี้ต้นลูกใช่ไหม ต้นลูกก็ออกไหลมาอีก เป็นต้นหลานเรามาวางไว้ในนี้นี่ขึ้นตรงนี้อีกต้นหลาน
มีลูกมีหลานเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมเราไม่ได้ตัด
แล้วก็นี่ต้นหลานมาตรงนี้
นี่มานี่แล้วมานี่แล้วมากระถางไอ้มาใส่แก้วไว้
ต้นหลานมาตรงนี้ตัด
ใส่แก้วไว้ ตัดเลยนะคะ
ต้นหลานนี่ก็ออกเหรียญอีกแล้วนี่สองอันเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเราจะย้ายไปใส่กระถาง นี่จะได้เอาออกจากกันได้นะคะเพราะว่า ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย มันจะขยับออกจากกันไม่ได้เลยนะคะเนี่ย นี่ ใบเล็กๆเล็กๆนี่ก็คือใบที่เขาแตกไหลออกไปแล้วเขาก็มีใบขึ้นมาเนี่ยคราวนี้เสร็จแล้วมันจะขยับได้แล้วนะเนี่ยเห็นไหมคะคราวนี้เราจะขยับย้ายไปใส่กระถางใหม่แล้วก็ได้เนี่ย เพราะว่า เราได้ตัดออกจากกันแล้วนะคะไม่งั้นขยับไม่ได้เลยเนี่ย คราวนี้ขยับไปได้ ไหลมันโอ้ไหลก็มีรากแล้วเอาไว้นั้นไว้นั้นก่อนเลย
โอ้ อันนี้เดี๋ยวต้องไปหากระถางใหม่มา
อ๋อ
เนี่ย
นี่คุณผู้ชมเห็นไหม
ลูกหลาน
เนี่ยรากมันเดี๋ยวต้องไปหากระถางมาใส่
เอามาลองอ่ะขยับไป
ขยับไปก่อนโอเค
เนี่ย
ขยับไปก่อน
อ่ะเนี่ย
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูตรงนี้ ชัดๆเพราะว่ามันไปแช่อยู่อีกกระถางหนึ่ง นี่เห็นไหมคะ เนี่ย มันมีรากแล้วเดี๋ยวเราก็เอากระถางมาวางแล้วเราก็เอาไอ้เจ้าไหลตัวนี้วางในกระถางเดี๋ยวเขาก็ออกใบ
ไม่ต้องใช้กระถางก็ได้ใช้ถ้วยน้ำนี่
ใช้เป็นแก้วก็ได้เนี่ยประมาณเนี้ย
แก้วน้ำงี้ก็ได้ เอามาตั้งข้างๆ
เนี่ย วางไว้เดี๋ยวเขาก็ นี่ก็เหมือนกันนี่แก้วนี้เราก็เอามาวางไว้เขาก็จะเกิดใบขึ้นมาเองเนี่ย
นี่เดี๋ยวเอาแก้วไปลองเดี๋ยวหาแก้วลอง
แก้ว
ไปวางที่มันโดนแดดจัดๆ
ต้องโดนแดดนะคะคุณผู้ชมไม่โดนแดดแล้วใบมันจะไม่ดำ โอเค วันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการ
เดี๋ย วถ้วยนี้ เนี่ยเดี๋ยวเตรียมมาถ้วยนี้
เดี๋ยวเราทำให้ดูเลยแล้วกันนะแป๊บนึงค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะคุณผู้ชมเราเอาดินใส่แก้วมาแล้วดินก็เป็นดินปลูกต้นไม้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เอาดินใส่แก้วมาก็มาวาง
กดลงไป
กดลงไปนิดนึงให้อยู่อะค่ะ สงสัยอันนี้มันต้องขยับกลับไปที่เก่าแล้ว
ถ้าไม่อยู่ก็ เอาดินก้อนใหญ่ๆมาทับไว้ แค่นี้
เนี่ยอยู่ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม
พอละ
ให้เขาอยู่ได้ให้รากเขาจุดินลงไปอะค่ะ
เนี่ยรากเขาก็จะลงข้างล่างยอดก็ขึ้นเหมือนอันนู้นอะ
ค่ะคราวนี้เราต้องขยับกระถางเข้าไปใหม่ไหม
อย่าไปขยับไปตรงนี้
โอเคคราวนี้เสร็จแล้วเราก็ย้ายไปที่ตรงให้โดนแดดนะคะคุณผู้ชมโอเคประมาณนี้
อย่างเงี้ย
การขยายพันธุ์ของเจ้า Black Magic ก็ไม่ได้ยากยุ่งยากอะไรประมาณนี้เลยนะคะโอเคค่ะคุณผู้ชมขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ